สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังจำได้นะครับในช่องเก่าของผมเลยเนี่ยผมนะครับเคยพูดเกี่ยวกับว่าโกจิต้าเนี่ยจะมาในเรื่องดราก้อนบอลไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีข่าวสารนะครับที่มันอัปเดตขึ้นมากว่าเดิมแหละครับว่าโกจิต้าเนี่ยมันจะมาจริงๆนะคือตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับเวลาคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะมีอะไรออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาเนี่ยมักจะ spoil ออกมานะครับจนทำให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นเลยแหละครับว่าเดี๋ยวไอ้ตัวนู้นจะมานะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะมานะโดยวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความสำคัญละกันว่าโกจิต้าเนี่ยมันมาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับในเรื่องดราก้อนบอลในอนาคตต่อไปนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงข่าวลือแล้วกันนะครับที่มีการระบุว่าเนี่ยโกจิต้าเนี่ยมันจะต้องมาแน่นอนนะครับที่มันอัปเดตมาช่วง สองสาม วันนี้นะครับอย่างข่าวลือแรกเนี่ยนะครับก็คือในรายการหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับมีการสัมภาษณ์นะครับคุณโยชิฮิโกะอุมะโคชินะครับโดยแกเลยเนี่ยก็คือเป็น key animation นะครับคนเก่าเลยเนี่ยเคยทำภาค Z อยู่ สองสาม ตอนนะครับโดยปกติช่วงนี้เนี่ยแกจะสิงอยู่กับที่ My Hero Academia นะครับก็ถ้าใครไม่รู้จักนะครับก็เป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องละกันที่กำลังมาในช่วงนี้ แต่ในรายการนะครับแกได้สัมภาษณ์แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยได้ไปช่วยงานดราก้อนบอลอยู่ และกำลังฝึกวาดโกจิต้าอยู่ ก็นั่นเลยครับเป็นการ spoil ที่จะโคตร spoil เลยนะครับตามสไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือมีการนะครับทำการ remaster นะครับหนัง The Movie สาม ภาคนะครับลงในโรงภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะครับก็คือ The Movie Broly ภาคต่อไปนะครับก็คือภาคพิเศษของบาดักแล้วก็ภาคต่อไปนะครับเป็น The Movie Gogeta นะครับตอนแรกนะครับก็ไม่ได้มีการคิดอะไรมากเลยครับนึกว่าเป็นการทำเพื่อเอาเงินเฉยๆแต่พอลองมาดูดีๆนะครับมันเป็น สาม เรื่องเลยเนี่ยที่มีส่วนสำคัญหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับ The Movie Broly หมดเลย อย่าง The Movie อันแรกนะครับ The Movie ภาค Broly เนี่ยก็แน่นอนแหละว่า The Movie ที่จะถึงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ Broly ใช่ไหมครับหรือว่าภาคพิเศษบาดักเลยเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับประวัติของชาวไซย่าใช่ไหมครับเราก็นั่นแหละครับเป็นการเกริ่นเลยครับว่าชาวไซย่าเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับใน movie ที่เราจะดูต่อไปเนี่ยมันก็จะมีนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ย The Movie Gogeta นะครับอย่างที่เราทราบแล้วว่าข่าวลือเรื่องโกจิต้าเนี่ยมันมีมานะครับว่าโกจิต้าเนี่ยจะมาในเรื่องดราก้อนบอลจึงทำให้นะครับเป็นการประโคมกระแสอีกเลยครับว่าเดี๋ยวโกจิต้าเนี่ยจะมานะในเรื่องดราก้อนบอลแล้วถามว่าการที่มาของโกจิต้าเนี่ยมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันสามารถดูดเงินคนได้อันนี้ใครก็ทราบดีแหละครับว่าเพราะว่าตัวละครอย่างโกจิต้าเนี่ยมันสามารถหาเงินได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น figure โมเดลหรือว่าของอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับมันเป็นการบอกนะครับว่าโบลี่เป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าขนาดร่างบูของโกคูหรือเบจิต้าเนี่ยก็ไม่สามารถล้มเขาได้นะครับแล้วก็ต้องเป็นศัตรูที่ตึงมากๆเลยนะที่ทำให้เนี่ยโกคูเบจิต้าเนี่ยจะต้องฟิวชั่นกันนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันอีกหนึ่งอย่างว่าโบลี่มานะครับมาเพื่อทำลายล้างโลกแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างโลกเนี่ยป๋าเบจิต้านะครับคงไม่ยินยอมหรอกที่จะมาฟิวชั่นกับโกคู โดยก็มีประเด็นหลายคนถามมานะครับว่าแล้วเนี่ยโบลี่ในอนาคตเนี่ยมันจะรวมเข้าพวกกับโกคูหรือเปล่าเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับพวกโกคูโดยส่วนตัวคิดว่ายากนะครับมีโอกาสน้อยมากๆเลยเพราะว่าตัวละครอย่างโบลี่นะครับถูกสร้างมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นศัตรูของโกคูนะครับการที่จะมารวมกับโกคูได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าหรือพิกโกโลเนี่ยที่เป็นศัตรูที่แค้นกันมาเนี่ยเข้ามารวมได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นกรณีที่พิเศษนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดราก้อนบอลนะครับทีมพระเอกมันมีน้อยนะครับพวกเก่งๆเนี่ยอาจารย์โทยาม่านะครับแกก็นำรวมเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทีมของเขาเนี่ยก็คือมีคนเก่งเยอะแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาพวกนี้เข้ามาแล้วก็ตัวร้ายในเรื่องดราก้อนบอลนะครับถามว่ามีเยอะไหมถ้าร้ายจริงๆตอนนี้เนี่ยก็มีแค่ฟรีเซอร์นะครับกับโบลี่เท่านั้นแหละคือตัวอื่นมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นตัวร้ายนะครับที่คิดร้ายกับโกคูเช่นพวกจิเรนอย่างนี้พวกคิโตะอย่างเงี้ยครับคือนั่นแหละครับเขาก็คงอยากจะเพิ่มนะครับเป็นแบบว่า choice ทางเลือกละกันสำหรับตัวร้ายในเรื่องดราก้อนบอลและสำหรับใครนะครับที่เป็นติ่งโกจิต้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งดีใจเยอะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยโกจิต้านะครับอาจจะออกมาให้เราเห็นเนี่ยเพียงไม่แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับในเรื่องแล้วก็ถ้าใครเป็นติ่งโกจิต้านะครับแนะนำนะว่า เดอะมูฟวี่ นี้ควรไปดูเพราะว่าถ้ามันมาจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยมันก็คงจะมาแต่มาแบบนิดเดียวและอนาคตเนี่ยก็คงจะหายไปอย่างยาวนานเลยนะครับเช่นเดียวกับเบจิโต้นะครับเพราะแน่นอนแหละว่าสองคนนี้เนี่ยรวมร่างกันเนี่ยถ้ามันไม่พิเศษจริงๆเนี่ยคงจะไม่รวมกันนะครับคือมันเป็นกิมมิคของสองตัวละครนะนะที่มันไม่ควรจะรวมร่างกันอยู่แล้วพอมารวมอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็เลยดูแปลกๆสักนิดนึงก็ถ้ามีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ Dragon Ball The Movie เนี่ยผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจหรือใน YouTube นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็คาดหวังนะครับว่าจะกลับมา ห้าหมื่น sub ไวๆนะครับก็ปีนี้ก็ขอให้ขึ้นหมื่น sub แล้วกันถือว่าเริ่มกันใหม่นะครับ set zero เลยทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับเอาคลิปเก่าๆเนี่ยมา remaster นะครับทำใหม่ทำให้ละเอียดขึ้นนะครับทำให้ยาวขึ้นแล้วก็ข้อมูลเจาะลึกขึ้นนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ